อาจารย์ไม่ได้ล่าสุดไม่ได้มีแค่นี้มีอีก 2อันใช่ไหม
ไม่ได้ มีสองอันนะ
ที่อาจารย์พบคืออะไรฮะ
คือหลังจากที่เราค้นพบแล้วว่ามันมีประโยชน์มากเนี่ยแล้วก็มันโควิดระบาดทันพอดีเลย
ครับ
ผมก็เลยมีความคิดว่า ทำไมเราไม่ใช้องค์ความรู้อันเนี้ยมาประยุกต์ใช้กับไอ้ SARS-CoV-2 ที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 ด้วย
อ๋อ
ก็โดยการที่อาศัยพื้นฐานว่า ยาที่เขาใช้เนี่ยมันไปยับยั้งการสร้างโปรตีน
ครับ
ภายในตัวของ host cell ที่ไวรัสมันเข้าไป
ครับ
ผมก็เลยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์วาดขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่าท
เดี๋ยวผมช่วยถือให้อาจารย์ฮะ คือเขาเรียกอะไรครับถ้าภาษานักวิทยาศาสตร์เขาเรียกจำลองใช่ไหม
าง จำลอง simulation ใช่ simulation
simulation จำลองให้ดูว่าเกิดปฏิกิริยาอะไรซึ่งไอกระบวนการเนี่ยนักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์ก็ใช้บ่อย
ใช่ครับใช่ครับบริษัทยาก็ใช้หมดเลย
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม ก็ใช้การจำลองทางคอมพิวเตอร์มันให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงของจริงไหมอาจารย์
ก็ ส่วนมากเป็นไปตามที่มันเป็นของจริงเลยครับ
ครับนี่คืออะไรอาจารย์อธิบายเข้าใจง่าย
อันนี้คือเซซามิน อันนี้คือโมเลกุลง่ายๆเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปนิดนึง
ๆครับ
อันนี้คือเซซามินอันนี้คือโมเลกุลที่เราเรียกว่าเป็น โปรตีน protease ที่จะไปย่อย
ครับ
เหมือนกับเวลาเราจะตัดเสื้อผ้าเราต้องมีกรรไกรอันนี้ก็เหมือนกับกรรไกรที่จะไปตัดผ้าให้มันเป็นเสื้อของไวรัสนะครับ
ครับ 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 ครับ
เราใช้คอมพิวเตอร์เขียนภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็เอายาหรือเอาโมเลกุลหรือสิ่งที่สงสัยเป็นพันๆหมื่นๆก็ได้นะใส่เข้าไป
อืม ฮะ
แต่คอมพิวเตอร์เราเล็กเราเลยเลือกตัวที่สำคัญคือเราใส่เซซามินเข้าไปพวกเราก็จะเห็นภาพนะฮะ เห็นภาพว่า มันจะเลื่อนเข้าไปบริเวณที่มันทำงานแล้วมันก็จะยับยั้ง
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันก็จะคำนวณพลังงานที่จะเข้าไปว่ามันจับแน่นไหมมันเป็นปฏิกิริยาเป็นยังไง
อ๋อ
ตรงนี้เราก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วเราก็เปรียบเทียบกับยา
อืม
ที่ใช้นะครับเป็น list ขึ้นมาเลย
ในการปราบโควิดใช่ไหม
ในการปราบโควิด
ปรากฏผลลัพธ์ของเซซามีนเป็นไงฮะ
ผลลัพธ์ก็อยู่ตรงนี้ครับ
ผลลัพธ์
ก็ตัวเลขยิ่งลบลบยิ่งลบยิ่งดี
แปลง่ายๆคือ หมายความว่าไงฮะตัวมันสามารถจัดการเชื้อไวรัสโควิดได้หรือเปล่า
ไปในภาพของการทดลองโดยการใช้ simulation
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
พบว่า
พบว่าเซซามินสามารถไปยับยั้ง protease เอนไซม์ของ
ครับ
SARS-CoV-2 ได้ครับ
พอยับยั้งแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
มันก็ไม่สามารถจำลองตัวได้
คือหมายถึงมันก๊อปปี้แบ่งเซลล์ไม่ได้
ถูกต้องครับมันออกจาก
ก็
host cell ไม่ได้
ฉะนั้นหมายความว่าเชื้อมันจะไม่บานออกมาขยายวงเรื่อยๆใช่ไหมความหมายผมถามภาษาชาวบ้านนะ
ใช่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 ครับใช่ ถูกต้องถูกต้อง
มันจะไม่แบ่งเซลล์ออกมาจนคนป่วยเริ่มทรุดลงไปใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง